ตอนนี้มาสิกขาบทที่8ภิกษุรับเองก็ดี ใช้ให้ผู้อื่นรับก็ดี ซึ่งเงินและทอง หรือยินดี ทองและเงินที่เขาเก็บไว้เพื่อตนต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี สำหรับสิกขาบทนี้ขอท่านนั้นหลายใคร่ครวญให้ดี ทั้งนี้ก็เพราะว่า เวลานี้ ในที่บางแห่ง หรือในเขตบางเขตเขาไม่นิยมรับเงินรับทองกัน และชาวบ้านได้เห็นว่าพระที่ไม่นิยมรับเงินรับทอง เป็นพระที่มีความเคร่งครัดมัธยัสถ์ ถึงกับมีการรังเกียจพระที่รับเงินรับทอง แต่ผมตามความเข้าใจของผม หรือว่าพระมหาเถรานุเถระ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีความเข้าใจกันดี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ารับเองก็ดี ใช้ให้คนอื่นรับก็ดี หรือมีความรู้สึกอยู่ว่าเขาเก็บไว้เพื่อเรา ถ้าเราก็ถือว่าทรัพย์สินส่วนนั้นมันเป็นของเรา ท่านจะพิจารณาเห็นว่าต้องอาบัติเสมอกันคือนิสกีปาจิตตี ทีนี้พระบางท่านเวลาที่เขาถวายไม่รับ เองแต่ว่าให้ลูกศิษย์รับ ไม่มอบไว้กับลูกศิษย์ ที่ว่าใส่ย่ามเถอะไม่ยอมรับมือไม่รับ อันนี้ท่านทั้งหลายที่ฟังแล้วเห็นว่ามันพ้นไหม เห็นว่ามันพ้นหรือไม่พ้น มันพ้นตรงไหนกัน รับเองก็ดี ให้คนอื่นรับก็ดี หรือว่าคนอื่นที่เขาเก็บไว้เพื่อเราที่เรียกกันว่าไวยาวัจกร แต่เรามีความรู้สึกว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นทรัพย์ของเรา ตาบัตินิสกีปาจิตตี นี่ที่ผมย้ำไม่มากๆก็เพราะว่าความเข้าใจผิดของปวงชนและพระมีมาก ถ้าตนเองไม่รับเงิน แล้วต่อหน้าคนไม่รับ รับหลังคนรับหยิบ หรือต่อหน้าคนไม่รับรับหลังคนไม่รับ คนอื่นเก็บเขาไว้ให้ก็รู้ว่านั่นเงินของเรามีจำนวนเท่านั้นเท่านี้ จิตใจยังผูกพันอยู่ไม่ได้พ้นโทษไปเลย ถ้าในเมื่อมันไม่พ้นโทษแล้วก็นี่ตามความรู้สึกของผม นับว่าครูบาอาจารย์หลายท่านด้วยกัน ในสมัยโบราณ ผมเรียกว่าโบราณเพราะว่าเวลาการผ่านมาประมาณ40 ปีเศษ ในสมัยที่ผมบวชใหม่ๆที่พูดนี่เป็นพูดวันที่17 กันยายน 2518 ผมบวชผ่านเวลาการผ่านมาได้40 ปีเศษ ถอยหลังไป40 ปีผมเรียกว่าโบราณคือมันเก่าแล้วคนสมัยนั้นหัวยังเก่าอยู่ ท่านบอกว่าการที่เราไม่รับต่อหน้าคน แต่ว่าให้คนอื่นรับ เดี๋ยวว่าคนอื่นรับไปแล้วเขาเก็บไว้เพื่อตนยินดีอยู่ แต่เราไม่ยอมรับ จิตคิดว่าเรามีความดีที่ไม่รับเงิน ท่านบอกว่าคนที่มีอารมณ์อย่างนั้นมีกิเลสหนานแน่นที่สุด เพราะว่าเป็นการหลอกลวงชาวบ้านเขาทำตนเป็นคนดีแต่ความดีความจริงไม่ได้ดีตามนั้น จิตใจกลับเลวทรามกับท่านผู้รับเองให้ชาวบ้านเขารู้ ไหนๆเราจะรับแล้วเราก็ยอมรับเสียต่อหน้าชาวบ้าน เพื่อว่าชาวบ้านเขาจะได้ทราบว่าพระองค์นี้รับเงิน ในเมื่อว่าเขารู้ว่าเรารับเงิน เขาจะนิยมเราหรือไม่นิยมเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว เราเปิดเผยให้เขารู้เลยดีกว่าว่าเรารับเงินรับทอง แต่หากว่าเราไม่รับต่อหน้าชาวบ้าน แต่ว่าภายหลังเราเก็บเองและบุคคลอื่นเก็บแล้วก็ทราบว่าเงินของเราเรามีอยู่ เงินและทองของเรามีอยู่เราถือสิทธิ์อยู่ยินดีในเงินและทองนั้น ถ้าจะว่าเขาทราบทีหลังเราจะเสียสองชั้น คือเสียเนื่องในการหลอกลวงชาวบ้านแล้วก็ต้องโทษตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ นั้นในการที่เรารับเงินและทองเอง แต่ถ้าว่าจงอย่ายินดีในเงินและทองนั้นว่าเป็นทรัพย์สินของเราโดยเฉพาะ พึงทำใจของเราให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเวลานี้เราเป็นสากยบุตรพุทธจิโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้าเงินและทองที่เขาจะถวายเราเขาก็ถวายเราในฐานะที่เราเป็นพระ ในเวลาที่เขาถวายเขาก็บอกว่าใช้ตามสมควรกับสมณะบริโภค คือเราต้องคิดไว้เสมอว่าเงินทองทั้งหลายเหล่านี้เราจะใช้บำรุงตัวเราเองตามความจำเป็น ถ้าเหลือนอกจากนั้นเราจะเอาเงินจำนวนนี้ไปสร้างบุญสร้างกุศลให้เป็นประโยชน์แก่บรรดาสาธารณชนเป็นส่วนสาธารณะ ที่เรียกว่าแม้จะก่อสร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา และสร้างสิ่งตามความจำเป็นเพื่อความสะดวกของบรรดานักบวชทั้งหลายหรือว่านักบุญทั้งหลาย อย่างนี้จิตใจของเราไม่ยึดถือว่าเงินนี้มันเป็นของเราโดยเฉพาะ ถือว่าเป็นเงินของพระพุทธศาสนาเป็นเงินของพระเขาถวายพระ ถ้าเราไม่บวชไม่มีใครเขาให้ จะไปเอาเงินได้จากเขาบางทีต้องมีโฉนดที่ดินไปให้เขารับไปรับรอง ดีไม่ดีเขาก็ไม่ยอมให้ นี่ทำใจของเราให้สบายแบบนี้จงอย่าติดในลาภอย่าติดในเงินและทอง อย่างนี้ผมถือว่าเราทนหน้าด้านแต่ว่าใจของเราไม่ด้าน ยอมรับ ต่อหน้าชาวบ้านเพื่อเป็นการประกาศความจริงว่าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้ สิกขาบทนี้และบรรดาเพื่อนสาธรรมิกาทั้งหลาย ตามความเข้าใจของผม ผมคิดว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ ว่าต่อไปเบื้องหน้าคนที่จะพเนาพนอพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เหมือนในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ไม่มี องค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสในสมัยก่อนหน้าพระปรินิพพาน ว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ เมื่อตถาคตปรินิพพานไปแล้ว สิกขาบทบางสิกขาบทซึ่งไม่ใหญ่โตนัก แต่หากว่าไม่เหมาะกับกาลสมัย ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจะเห็นว่าไม่สมควรจะเพิกถอนเสียก็ได้ นี่เป็นพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา แต่ได้ว่าในเมื่อเป็นคำดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครที่ไหนจะยอมเพิกถอนเพราะมีความเคารพในพระองค์ เราสู้เอาหน้าทนทำหน้าด้านแต่ใจสะอาดดีกว่า ดีกว่าต่อหน้าคนไม่รับแต่รับหลังรู้ค่าของเงินรู้ค่าของทอง รู้จักใช้เงินและทองให้เป็นประโยชน์ส่วนตนและเป็นประโยชน์ส่วนรวมอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าดีแต่ใจด้าน ขอให้ท่านทั้งหลายเลือกเอาอย่างหนึ่ง จะยอมหน้าด้านแต่ว่าใจดี หรือจะเอาหน้าดีแต่ใจด้านกัน ท่านทั้งหลายจงอย่าลืมว่าถ้าเราตายไปแล้ว ร่างกายคือหน้าก็ดีตัวก็ดีมันไม่ได้ไปกับเราด้วย ส่วนที่จะไปจริงๆก็คือใจ จะไปเสวยความสุขและความทุกข์มันก็อยู่ที่ใจ หน้าด้านแต่ใจดีแสดงว่าใจสะอาด หน้าดีแต่ใจด้านแสดงว่าหน้าสะอาดแต่ว่าใจเสียใจสกปรก ทีนี้ถ้าใจของเราสกปรกเวลาเราตายไปเราก็เอาความสกปรกไปส่วนที่สกปรกชาวสวรรค์เขาไม่ชอบ ชาวสวรรค์เขาต้องการความสะอาด เราอยู่ไม่ได้คนสกปรกต้องไปอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ คือในนรกหรือเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่เขาบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายพากันวินิจฉัยตามนี้แล้วก็เลือกปฏิบัติเอาแต่สำหรับผมเนี่ยยอมรับว่าผมหน้าด้านแน่ ในเรื่องการรับเงินรับทอง แต่ใจของผมผมไม่ยอมด้านในเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่ยอมเอาเงินทองที่เขามาถวายไปทำเป็นประโยชน์ส่วนตน ซื้อไร่ซื้อนาซื้อบ้านให้เขาเช่าอะไรพวกนี้ผมไม่มีออกเงินให้กู้ผมไม่มี ได้มาเท่าไรเหลือกินเหลือใช้สร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาและให้ความสะดวกกับบรรดานักบุญทั้งหลาย อย่างนี้ผมยอมหน้าเสียแต่รักษากำลังใจของผม ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ยกย่องตัวเองพูดตามความเป็นจริงครูบาอาจารย์ท่านก็ปฏิบัติมาแบบนี้ โดยสิ่งหลายเหล่านี้มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ แล้วทำไมเราจึงจะมาทำหน้าดีใจเสียกันเพื่อประโยชน์อะไร พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนวยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ ถ้าใจของเราเลวแต่ว่าหน้าดีมันจะมีประโยชน์อะไร สู้ทำหน้าของเราให้เป็นหน้าด้านแต่ใจสะอาด ดีกว่าหน้าสะอาดใจด้านเลือกกันเอานะผมไม่ได้บังคับ ยังไงยังไงก็บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเราเป็นปูชนียบุคคล อย่าหลอกลวงชาวบ้านเขาเลยบรรดาเพื่อนทั้งหลาย นี้ต่อไปสิกขาบทที่9ภิกษุทำการซื้อขายด้วยรูปิยะ คือของที่เขาใช้เป็นทองและเงินต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี นี่การขายข้าวขายของการค้าไม่มีสำหรับพระ แต่ว่าเว้นไว้แต่ว่าเราจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาให้ชาวบ้านนำไปบูชา แล้วก็บอกเขาเลยว่าเราจะนำสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์อะไรแล้วก็ทำไปตามนั้น อย่างนี้ไม่ชื่อว่าค้าขาย เพื่อหาผลกำไรเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว แต่ว่าสมัยนี้มีความนิยมกันมาก ไปวัดไหนก็อยากจะได้พระบ้างได้เหรียญบ้างได้พยัญบ้าง ตอนนี้พระก็ต้องทำไว้เพื่อเป็นการรวบรวมกำลังใจสร้างกำลังใจของบรรดาพุทธบริษัท แต่ว่าเงินที่และทองที่เราได้มาอย่าเอาไปซื้อไร่ซื้อนาให้เขากู้ อย่าไปสร้างประโยชน์ส่วนตนเอามาทำไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเรียกว่าทำบุญดีกว่า อย่าไปทำโทษกันเลย ผมว่าพอไปได้ และเวลาที่สร้างของแจก แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เขาทำบุญเป็นเงิน และอย่าหักค่าของให้มันแพงเลยไปนัก เคยเห็น พระผงหนึ่งองค์ ให้เขาทำบุญเท่านั้นเท่านี้แล้วก็หัก 50% อย่างนี้มันเกินพอดีบรรดาท่านทั้งหลาย ผมว่าถ้าทำแล้วเงินทองที่เราทำมาเป็นของชาวบ้าน ได้มาเท่าไรเงินทั้งหมดนั้นเราสร้างถาวรวัตถุเราสร้างความสะดวกในการบำเพ็ญกุศลดีกว่า ถ้าจะเอาทุนส่วนนั้นไปสร้างวัตถุบูชาขึ้นมาอีกเราก็ทำได้ เมื่อผลมันเกินกว่าเท่าที่ลงทุนไปก็นำไปสร้างถาวรวัตถุเพื่อให้ความสะดวกแก่การบำเพ็ญกุศล ถ้าเนื่องในการ ที่จะก่อสร้างวัตถุบูชาไม่มีก็ลดต้นทุนทำให้หมดไปเลย เงินส่วนที่เหลืออยู่เป็นทุนเดิมจงอย่าคิดว่าเป็นของเราจงคิดว่าเป็นของพระพุทธศาสนา ในสิกขาบทที่10ภิกษุแลกเปลี่ยนสิ่งของกับคฤหัสถ์ต้องนิสกีปาจิตตี นี่เคยพบผ้าสบงจีวรเอาบาตร ไปแลกชาบ้างแลก ของที่เราต้องการบ้าง อันนี้ท่านห้าม จงอย่าทำอย่างนั้นขึ้นชื่อว่าแลกกันก็เลิกกันเสียเลยดีกว่าด้วยเหตุนานาประการ เรามีสร้อยทองคำเขามีนาฬิกาข้อมือหรือเขามีนาฬิกาข้อมือเรา ต้องการเป็นเงิน แลกกันไปแลกกันมาประเภทนี้พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ดี นี่สิกขาบทนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายรับฟังเข้าไว้ ว่าประโยชน์ที่มันจะพึงได้นะมันไม่มี มันมีแต่ส่วนเสีย ตอนนี้เรามาคุยกันต่อไป